ซาโลมอน พระราชวังของกษัตริย์ดาวิดกรุงเยรูซาเล็ม ราว 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช
ท่านพ่อ
ท่านพ่อ ท่านพ่อครับ
ท่านพ่อครับรอพวกเราด้วยครับ
รอพวกเราด้วย
พวกเราไปดูได้ไหมครับท่านพ่อ
พวกเราขอไปดูท่านพ่อตัดสิน
อาโนดิยา <laughs> ซาโลมอน พ่อบอกลูกแล้วไง
ได้โปรดเถิดท่านพ่อ พวกเราจะประพฤติตัวดีๆ
ข้าแต่พระราชา
ข้าแต่พระราชา
โปรดฟังข้าพเจ้าด้วยเถิด
ได้โปรดเถิด ฟังพวกเราด้วย
โปรดฟังข้าพเจ้าด้วย
โปรดเถิด
ข้าพเจ้ามายื่นคำร้อง
ความกรุณาด้วย
ข้าแต่พระราชา
ข้าแต่พระราชา
โปรดฟังข้าพเจ้าด้วยเถิด
ได้โปรดเถิด ฟังพวกเราด้วย ได้โปรดเถิดข้าแต่พระราชา โปรดประทานการตัดสินอันชาญฉลาดของพระองค์แก่ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอร้อง
เข้ามา เราจะฟังกรณีของเจ้าเป็นรายแรก
ฟังพวกเราด้วย
ข้าแต่พระราชา พระราชา ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าด้วย
ครั้งแรกแกะของกระหม่อมหายไป2-3 ตัว แต่ต่อมาแกะก็หายไปอีกตอนนี้มันหายไปหมดแล้วล่ะพะยะค่ะ เมื่อ2-3 วันก่อนกระหม่อมได้ไปที่ชุมนุมกันของพวกทหาร และที่นั่นกระหม่อมได้พบแกะคือแกะที่หายไปน่ะ พวกทหารขโมยไปทำเป็นอาหารหมด
เจ้าแน่ใจเหรอ
กระหม่อมพบสิ่งเหล่านี้ แกะของกระหม่อมทุกตัวใส่มัน นี่เป็นเครื่องหมายของกระหม่อม
ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริง ทหารเหล่านั้นจะต้องได้รับโทษ และเราจะไม่หยุดจนกว่าเขาจะคืนสิ่งที่ขโมยไปจากเจ้าเป็น4 เท่า
ขอพระทัยฝ่าบาทขอพระทัยฝ่าบาท
เราได้สั่งผู้บังคับการออกไปตรวจดูแล้ว เจ้าโกหกข้า
ฮะ พระองค์
นี่เป็นแผนที่จะเพิ่มจำนวนฝูงสัตว์ของเจ้า
โอ้ไม่กระหม่อม
แกะที่เหลือของเจ้าไม่ได้ตาย เจ้าซ่อนมันไว้ในถ้ำบนภูเขาใช่ไหม ใช่หรือไม่
ใช่พะยะค่ะ ใช่
20 ปีต่อมา
ซาโลมอนเจ้าต้องเตรียมตัว อีกไม่นานพ่อก็จะตาย เจ้าจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป
เสด็จพ่อหม่อมฉันวินิจฉัยคดีแบบเสด็จพ่อไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ
เจ้าต้องทำ เจ้าต้องทำได้
พรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะจัดให้มีงานฉลองไปทั่วทั้งเมือง แล้วท่านอบิยาธา ท่านจะเป็นผู้สวมมงกุฎให้ข้า ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล
มันอันตรายมากนะพะยะค่ะถ้ากษัตริย์ดาวิดทรงทราบ
<laughs> พระองค์ทรงกระทำอะไรไม่ได้หรอกพระองค์ชราเกินไป
แล้วซาโลมอนล่ะกษัตริย์ดาวิดได้ตรัสไว้ว่าเขาจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป
ทำอย่างนี้ไม่ได้ข้าเป็นพี่ชายคนโตข้าจะต้องเป็นกษัตริย์
นอกจากว่า ถ้าใครขัดขวาง พวกมันจะต้องรับมือกับหม่อมฉันและกองทัพของอิสราเอล
อืม
โอโดนิยา อาโดนิยาทำไม
ข้าแต่กษัตริย์ดาวิด พระองค์จะต้องจัดการเป็นการด่วนอนาคตของอิสราเอลขึ้นอยู่กับพระองค์
แต่ข้าจะทำยังไง เขาเป็นลูกของข้า
ข้าแต่กษัตริย์ดาวิด กระหม่อมพูดกับพระองค์ในฐานะประกาศกของอิสราเอลขอพระองค์ได้โปรดทรงพักเรื่องความรักต่ออโดนิยาไว้ก่อนและช่วยประเทศเอาไว้
ใช่ อิสราเอลต้องก้าวต่อไป นี่คือสิ่งที่ท่านควรกระทำ
ซาโลมอน บุตรของดาวิด ตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าของบรรพบุรุษข้าพเจ้าขอเจิมท่านขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล
แต่อโดนิยาเพิ่งจะสวมมงกุฎขึ้นเป็นกษัตริย์อยู่นี่นะ
ใช่อโดนิยาเป็นบุตรชายคนโตนะ
ใช่แล้ว
เอาละเอาละเอาละ กษัตริย์ดาวิดก็เป็นน้องคนสุดท้องของพี่ๆทุกคนและพระเป็นเจ้าก็ทรงตั้งพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ก็ทรงกระทำกับซาโลมอนเช่นเดียวกัน
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับอโดนิยาล่ะ
ใช่
อโดนิยาอยู่ในพระหัตถ์ของพระเป็นเจ้า ดูเถิดนี่คือซาโลมอนกษัตริย์องค์ใหม่ของพวกท่าน
ขอพระเป็นเจ้าทรงปกป้องกษัตริย์ด้วย ขอพระเป็นเจ้าทรงปกป้องกษัตริย์ด้วยขอพระเจ้าทรงปกป้องกษัตริย์ด้วย
เราจะต้องถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ทรยศ จะต้องถูกแขวนคอ
ควบคุมตัวเองไว้บ้างนะ เรามีอำนาจบังคับบัญชากองทัพ โยอาบและทหารของเขาจะปกป้องเรา
ทหารของข้าพเจ้าอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ขอพระเป็นเจ้าทรงปกป้องกษัตริย์ด้วย
เจ้าข้าเข้าไม่ได้นะ ข้ากำลังจับอยู่ที่เชิงงอนของพระแท่น ซาโลมอน
ถ้าข้าต้องเป็นกษัตริย์ ข้าจะต้องไม่มีชีวิตอยู่ในความหวาดกลัว ข้าสิ ถ้าหากว่าเป็นแผนของเจ้า หรือไม่ก็ กลับบ้านซะ และอย่าได้ท้าทายพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าอีก
สงครามระหว่างชาวอิสราเอลและชาวฟิลิสเตีย ใช่เขาไหม
ทหารชาวฟิลิสเตีย
อะไรนะ อาสาอยู่ไหน
ข้าไม่รู้
เราต้องไปหาท่านแล้วนะ
อาจจะเป็นกับดักก็ได้นะข้าเห็นเพียงแค่สองคนน่ะ
แล้วอาสาล่ะปล่อยเขาไว้ที่นั่นไม่ได้นะ
สิ่งที่เราทำได้คือหวังว่าเขาคงมีเวลาซ่อนตัว
อยู่นี่ ข้าพบคนคนหนึ่งแล้ว โอ้ย อยู่ในคนหนึ่งช่วยกันจับเร็ว เร็ว
มาแล้ว
นี่โอ้ยหยุดนะ นี่คือจุดจบของเจ้าชาวอิสราเอล
เพื่อครอบครัว ประเทศชาติ และพระเป็นเจ้าของข้าพเจ้าเฮ้ย
อาสาเป็นทหารที่เก่งกล้า เป็นบุรุษผู้ใจดี
ข้ารู้ ข้ารู้
ท่านทำอะไรให้ถูกต้องได้บ้างไหมฮะ
โอ้ข้าขอโทษข้าเพียงแค่จะทำความสะอาดเท่านั้นเอง
ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาอาหารมาก็พอแล้ว
อ้าว แม่อยู่ เพิ่มเหล้าองุ่น6ถ้วยขนมปัง2ก้อนอินทผลัมครีมเนยแล้วก็อะไรอีกเล่า
เจ้าของโรงเตียม
มาแล้วครับบริการคืองานของเรา
ข้ามีเป้าหมายที่ดีของข้าเอง
<laughs> โอ้ยโอ้โหดู โถ่หมาไม่ช่วยปริซิล่าได้โปรดเถอะเจ้าไม่มีอะไรทำแล้วหรือยังไง หืม โอ้โหเละเทะ
หยุดขว้างอาหารใส่สามีฉันสักที
ทุกอย่างที่ข้าทำเจ้าคิดว่าเจ้าได้ช่วยเล็กๆน้อยๆแล้วเหรอ
ข้าก็คิดอย่างนั้น
เหมือนแม่ของโมเสสเลยโถ ข้างนอกนั้นนะเขากำลังจะฆ่าข้า
ใครนะ
คงเป็นลุงอิสอัคของเจ้าอ่ะจากสมาเรียนะข้าเดาคงจะถูกกันนะเห็นไหม
ขอโทษนะคะท่าน ฉันต้องการที่พัก สามีของฉันตายและบ้านของฉัน
ออกไปเลยไม่เห็นเลยว่าเรากำลังยุ่งอยู่นะ
ข้าสิยุ่งเจ้าได้แต่แต่งเล็บอย่างเดียวเท่านั้น
ได้โปรดเถอะค่ะ ให้ฉันทำงานแลกกับค่าที่พักก็ได้นะคะ ท่านไม่ต้องจ่ายเงินให้
เจ้าขอรองเตียมาเกาหลังให้หน่อยว
ายเรียกอีกแล้วโอ้ย
เรื่องก็มีอยู่ว่ามีชายสองคนชายคนแรกมาหาท่านและพูดว่า ข้าเห็นชายผู้นี้ขโมยขวานของข้าไป ชายคนที่สองก็พูดว่าเขาไม่ได้ขโมยแต่ท่านทราบว่าชายคนที่สองเป็นคนโกหก แต่ เมื่อก่อนนี้เขาเคยขโมยขวานมาแล้วบ่อยครั้ง ยิ่งกว่านั้น ชายคนแรกน่ะเป็นคนดี และซื่อสัตย์มาก ท่านจะทำยังไง
ข้าจะ ลงโทษคนที่สอง
ไม่ ข้าแต่พระองค์โปรดทรงจำไว้ว่ากฎหมายมีกล่าวไว้ว่าต้องมีพยานยืนยันสองคนก่อนที่ใครจะถูกลงโทษ
อ๋อใช่สิโอ้แน่นอนทีเดียวอ่ะนะ
<coughs> มาดูว่าชายคนหนึ่งแต่งงานกับหญิงคนหนึ่งแล้วตายไป
พี่ชายคนโตต้องแต่งงานกับหญิงม่ายนั่น
ถูกต้องพะยะค่ะแต่ถ้าเขาปฏิเสธล่ะ
โอ้ย มีสิ่งต้องรู้แล้วก็ต้องเรียน อีกมากมายเหลือเกินนะ
ว่ายังไงท่าน
นี่คือวิธีที่สิ่งต่างๆควรจะเป็นทำไมนะเหรอขอบคุณ ในที่สุดข้าก็มีคนมาช่วยข้ารู้นางเป็นคนงานที่ดีนะ
ขอบคุณค่ะท่าน
ท่านพบนางที่ไหนเหรอ
อ้าวนางมาหางานทำมาสิ
ฉันคิดว่าเธอคงจะภูมิใจในตัวเองสินะ
ความภูมิใจนะเป็นความฟุ่มเฟือยฉันไม่สามารถมีได้หรอก
เธอเป็นคนดีมากเลย นะ
โอ้ได้ยินเสียงอะไรอะไรเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ฉันคิดว่า ฉันคิดว่าถึงเวลา
เวลาสำหรับอะไร เฮ้ยนี่นางหมายถึงนางคงไม่ได้หมายถึงกำลังจะคลอดลูกตอนนี้หรอกนะเนี่ยฮะโอ๊ยปวดหัวปวดหัวโอ้ย
โอ้ ฉันคิดว่า
ว้าวเฮ้ย ไม่ใช่เจ้าด้วยอีกคนนะเนี่ยวายสองเลยเหรอ
อย่ามัวแต่ยืนอยู่สิ ในครัวไม่มีที่พอสำหรับให้เด็กเกิดหรอกนะ
โอ้ยใช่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 แล้วใช่ใช่โอ้โห ค่อยๆค่อยๆนะ หลีกทางหน่อยหญิงคนนี้ต้องการความช่วยเหลือทำให้มันง่ายขึ้นนะแม่นาง <laughs> นี่ให้นางดื่มน้ำ จับมือเข้าไว้เอามาจับมือไว้ เฮ้ย
ลูกจะกระทำแบบพระบิดาของลูกได้อย่างไร ข้าแต่พระเป็นเจ้า ลูกต้องทำอย่างไร ซาโลมอน บอกมาสิว่าเจ้าต้องการอะไร ข้าแต่พระเป็นเจ้า สิ่งที่ลูกปรารถนา ก็คือหัวใจที่มีความเข้าใจ ลูกขอการปกครองด้วยความถูกต้อง และลูกรู้สึกว่าไม่ฉลาดไปกว่าเด็กเล็กๆคนหนึ่ง ลูกต้องการปรีชาญาณพระเจ้าข้า ซาโลมอนลูกรัก เพราะเจ้าได้ขอปรีชาญาณเพื่อกระทำสิ่งดี และไม่ใช่เพื่อตัวเจ้าเอง เราจะให้เจ้ามีความฉลาด และหัวใจที่มีความเข้าใจตามที่เจ้าขอ ดูเถิด